สวัสดีค่ะลูกศิษย์ทุกคน วันนี้ครูยงก็ จะชวนทุกคนนะครับ มา ซื้อของในเซเว่น นะครับ มีใครอยากได้อะไรบ้าง ก็ ส่งมาบอกได้นะครับ นี่ ครูก็เดินมาที่ ซุ้มข้าวกล่องนะครับ อันนี้นี่คุ้นชินเป็นอย่างดีเลย ก่อนไปสมาคมก็ขอ ติ๊กข้าวกล่อง สักหน่อย วันนี้เอาเป็น ข้าวหมูผัดกะปินะครับ แล้วก็ มาที่ ซุ้ม มาที่ตรง จุด น้ำนะครับสเลอร์ปี้นะ อันนี้ก็ซื้อบ่อยเหมือนกัน แล้วก็ มีขนมขบเคี้ยวนะครับ ของเล แล้วก็ เบนโตะ นะครับ แล้วก็ นี่นะครับทุกคน ครูประยงเป็นคนที่ใช้เสียงเยอะนะ ใช้เสียงในการสอนเด็กๆ ก็ต้องมีนี่ ลูกอมมะนาว ครูไม่ค่อยชอบอะไร หวานๆนะ พวกลูกอมเนี่ย แต่ถ้าขนมก็ขนมเค้กก็จะชอบช็อกโกแลต นะครับ แล้วก็นมก็จะเป็นพวก นมถั่วเหลือง แล้วก็ มี เอา แซนด์วิชไส้กรอก นะครับ แล้วก็ เอา ไส้กรอกทดลองชีสนะ แล้วก็นี่น้ำโค้กเอาไป2ขวดเลย แล้วก็วีชิ2แล้วก็เอา เดินมาตรงนี้หน่อย ติ๊กโฟมล้างหน้าไปอันหนึ่ง แล้วก็ เอาขนมจีบซาลาเปา2ชุด นี่นะ แล้วเราก็ไปคิดตังค์กันเลยนะคะ เห็นไหมว่าคนตาบอดเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้อง พึ่งคนอื่นเสมอไป เพียงแค่เราเนี่ยต้องใช้ประสบการณ์ชีวิตให้คุ้ม รู้จักเรียนรู้ ตั้งแต่ ตอนยังตาดีสำหรับคนที่ รู้ตัวว่าจะต้องตาบอดก็สักวัน ส่วนคนที่ตาบอดตั้งแต่กำเนิดเนี่ย เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้เหมือนพวกเราเหมือนกัน ครูก็ใช้เทคนิคตั้งแต่ตอนที่ครูยัง ตาดีอยู่นะครับ จน ตอนนี้นะ สำหรับวิชา OM วันนี้ก็ไปแค่นี้ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันด้วยว่า วิชา OM ที่นักเรียนไปเซเว่นเนี่ย นักเรียนให้คนตาดีช่วยมากน้อยแค่ไหน สวัสดีครับ
สำเร็จแล้ว